ยายพี่เข้าใจบ่
สวัสดีครับพี่น้อง หลังจาก ทำงานเสร็จเรียบร้อยก็ได้มีเวลาอยู่กับลูกครับผม เอาลูกบอลลูกหนึ่งคือตกไปพุ่นพิมพ์ พา ลูกพาหลานเล่นน้ำ โดย สาวแพรวา เล่นน้ำกัน เปิดน้ำโอ้ถูหัดขี้ไข่ออกว่ะ ว้าย
นี่แน่ นี่แน่
เอาแม่ถูขี้ไข่ไหนมะ
ถูขี้ไข่แล้วออกแล้วแช่น้ำก็ถูขี้ไข่ออก เออ เออนางล่องถู
ถูออกถูออก
ผมจะคว่ำนี่พี่น้องถูถู
ถูนี่ถู
ถูขี้ไข่ถู
ถูออก
เออ ถู
ถูจ้าก่อนจ้าป้าป้านานากันจ้า
จ้า เล่นน้ำนั่น
เล่นน้ำจ้า
เล่นน้ำกันนี่
ถูขี้ไข่ออกลูกถูขี้ไข่ออก
ถูขี้ไข่ ใกล้สิสงกรานต์มันก็ฮ้อนพี่น้อง กับพา ลูกๆหลานๆเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้ว อยู่ในช่วงรีแลกซ์ เล่นน้ำกัน
เนี่ย แบบว่ามันร้อยได้แบบว่ามันร้อยได้
เว้ยถูขี้ไข่แล้วเล่นน้ำกันเนอะ โอ้อ่างสปาถูขี้ไข่นี่หว่า
มึงเคยเห็นที่เขาเอาปลาลงปะ
อยากอะ
ตอด
ปลาตอด
เออ ปลาตอดตีน
แล้วมาใส่มาใส่
บรรยากาศ ตอนนี้เขาเจ้าก็
กินเด้อ
สิไถนาฮุดเขาเจ้าก็สุมไฟเผาต่อเฟี้ยงพี่น้องอาจสิ มีควันมีหยังเนี่ย เห็นว่าฟังทั้งผุนเขาเจ้าไถนาฮุด บรรยากาศบ้านทุ่ง เล่นน้ำด้วยกัน
น้ำ
น้ำอย่าออกไปนะลูก
อย่าออกไปด้า โอ้นี่ร้อยร้อยที่นี่นี่นี่ร้อย
ลอยลอยลอย
ร้อย
เห็นปะ
ร้อยร้อย เออน้ำ
เอาไปบ่ได้หนู
ให้เพื่อนเล่นน้ำให้เพื่อนคลายเครียดพี่น้อง
น้ำ
อากาศมันร้อน
ว้าว
ลูกก็ฮ้อน เด็กน้อยก็ฮ้อนก็ ให้เล่น บ่ได้ให้เล่น เบิดมือเบิดเว้นเนาะเฮาให้เล่นเพื่อผ่อนคลาย มีกิจกรรม ถ้ามันฮ้อนหลายก็บ่ให้เล่นพี่น้องเพราะว่าลางเทื่อ ก็สิอาจสิบ่สบายได้ เห็นนะ เล่นแล้วเพิ่นก็
หาแผ่นเทปดำมาหลอก ความดำออก
ร่าเริง
ความดำอ่ะมันคงที่
นี่แน่นี่แน่
มันลอกไม่ออกหรอกมาดูเนี่ย เธอเอาความขาวมาให้ฉันสิ
ฉันเอาให้ไม่ได้
น้องพิมพ์คือขาวใช่ปะ
จับปูรำ
เนาะ
ดากมันขาวขาวเลย ดากขาวจะไม่อยู่ เปิดเบื้องดากลูกเจ้าของที่ไหน เย็นดีจังเลย เย็นจังเลยนั่นแหละ
โอ้
โอ้ โหอันนี้อะไรคะ
ป้า
ปลา
อันนี้ล่ะ เตา
เตา
อันนี้ล่ะ
มาน้ำ
เก่งนะเก่ง
งุน องุน โอ้ โอ้
ตาหน่อยก็ไล่น้ำออกน้ำ
เตา
เพราะน้ำมันอยู่กับเบื้องจังซี่เดี๋ยวเพิ่นเล่นแล้ว มันอาจสิ มื่นได้
ไม่ได้แล้ว
ก็ไล่น้ำออกไปน้ำพี่น้อง น้องพิมพ์มองหันจุกปิดดีบ่กดมึงกันนะปิดมึงกันนะมันหัวบ่ลูก บ่หัวบ่
สวยมันก็มีน้ำขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคืนทอดเลย
ไล่น้ำออกไปน้ำ ไอ้ปืนมันแห้งๆ ล้างขี้ฝุ่นน้ำ
นอนในน้ำแล้วคุณนะ
นอนสปาเลย
เออเห็นคลิปเขาว่าเขาเอา ขาบูมาเลยเขาจะเอาน้ำเขามาจม
เออ พาปูนั่นมันคือบ่จมว่าอย่างพาราแม่ ลอยน้ำได้เสยเด้ เออ
ถ้าเจ้าโดดลงไปขนาดน้ำมัน
ที่เฮา
รอด
ห้องเข่าไว้นะแม่ ร่องมึงบ่
บัว
เอาหมอนมา
หมอนน่ะสิกระเด็นออกจากหัวน่ะ
เออ
อยู่ไหน
เดี๋ยวเด้อตาต่อย
มันอยู่แน่ติ๊กต็อก
อุ้ยดังสิตาย
เออมีแต่คนเห็นนะ
อืม
จักแล้วแม่แค่บ่เห็น
ตา
จ้าจ้าใหม่ดิ
จ้าสวยๆจ้าสวยๆ
แม่จ้า
จ้าสวยๆ <laughs> จ้าสวยๆเดี๋ยวแม่ซื้อสไลเดอร์ให้
โอ้ ย จ้าสวยๆจ้าสวยๆจ้าสวยๆ
เฮ้ย เห็นปะเห็นว่าเพิ่นหดน้ำแม่เพิ่น
เออ พอ แม่เปียก
เอ้ยว่าเด็ดยากยังไงตัวว่าเปียกนี่
นี่แหละ ก็สิได้ อันนั้น เห็นไหม
ว่าเบา
อุ่นลอยน้ำ เอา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  เออ
ลุง
ลุง
บ่เป็นลุง
ลุงอยู่ใส่
ลุงไปเอากล้วยไปล่าม นั่นป้า
เห็นไหม
พ่อบอกว่ากล้วยมันไปเอาลูก
โอ้เล่นน้ำ
เดี๋ยว
พ่อบอกว่าน้ำเลือดมันออก
เดี๋ยว
ค่อยสิออกลูกบ่พิมพ์
โอ้โห
<laughs> คือบ่ฮู้วะ
อะ อ้าว เปียกเปียกเปียก
กล้วยออกลูกเขาก็ลักเอากล้วยน้อยไปขายเลยเนาะนี่
มา
พอพอพอ พอแล้วเล่นแค่นี้แหละน้ำ
ลอย
เออลอยล้อย
เอ ย ม่วนคักเลยอะเอื้อน
กอดกอดกอดหนาวไหมลูก
กอด
อีก10 นาทีนะ
ให้เล่น ครึ่งชั่วโมง พอ
เธอจะสาดน้ำหรือฉันนะ
ให้เล่นไลฟ์ก็นั่นบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นไข้สิเป็นหวัด ให้เล่นเพื่อผ่อนคลาย อ่ะโอเคพี่น้อง
มีมาจะใส่เนี่ย
ตาหน่อยเก็บบรรยากาศเดี๋ยวตาหน่อยไป เปิดน้ำใส่ ถังใส่หยังไว้เอ้ยชดน้อง น้ำใสมากครับผม หลาย
น้ำบาดาลด้วยเนี่ย
คนถามว่าน้ำอหย่างน้ำบาดาลพี่น้องน้ำบาดาล น้ำบาดาลใส่ปั๊มสูบขึ้นมาครับผม
นี่ลองนี่ว่าอาบน้ำนี่ได้บอก
แล้วตาหน่อยก็ต่อใส่สายยาง
เดี๋ยว
บ่ได้ใส่ท่อครับผมเพราะว่าใส่สายยางมันลากไปได้ทุกหม่องแหม
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
เอาพักไปเฮ็ดแน่กับเฮ็ดเนี่ยที่เฮ็ด
ก็เลยใส่สายยางเอา
เฮ็ด
ต่อท่อก็ดีกันล่ะ
เฮ้เธอดีนะเธอดีนะเธอ
แต่ว่าตาหน่อยเรียกใส่สายยางมากกว่า
แน่แน่
ล้างหน้าล้างหน้าลูกล้างหน้า ล้างหน้าเร็ว พี่เน่ล้างหน้า ล้างหน้าเร็ว
อย่าเฮ็ดดี
เอา ล้างหน้าล้างหน้า
นี่วิธีการว่ายน้ำของคู่อ่ะหนาว
<laughs> เออ
ๆเนี่ยว่ายน้ำด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยว่ายน้ำไหม
แม่ว่ายน้ำดิ
ว่ายน้ำจ้า
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำจังไหน โอ้ว่ายน้ำไม่สั้นหรอโอ้
<laughs> นี่ว่ายน้ำเห็นบ่ เออว่ายน้ำ
โอ้ว่ายน้ำไม่สั้นหรอ
หนาว หนาวหนาวแม่กอดแม่กอดแม่
ปลา
กอดแม่
ว่ายน้ำมา
หนาว
ปลาว่ายน้ำมาแล้วจ้า ปลาว่ายน้ำมาแล้วจ้า เต่า
บ่ได้ให้ใส่ชุดว่ายน้ำพี่น้องเพราะว่า
เต่า
ถ้าใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันถ่ายคลิปบ่ได้เต่าครับเต่า เต่า
ได้เหรอสู้ว่ายน้ำไปทางไหน
พุ่น เก็บไปให้ลูกน้ำเด้อ แม่ ถ้าซื้อสี่ห่วงมาเนี่ยเล่นมันเลยเนาะ ถ้าเน่ๆ
ยังไม่หนาว
ถ้าเน่ๆ ซ้ำพิมพ์เนาะ ว่ายน้ำได้เลย ซื้อนั่นแล้ว ซื้อแนวใส่โตแหม ห่วงเนี่ย ห่วงยาง ยังบ่จม
จมคือเก่าค่ะ ได้เลยจ้ะ บ่ดี
บ่แม่นใส่ทั้งโตเลย ใส่ไปในโต ใส่เสื้อเลย คือยังเสื้อชูชีพแหม
ซ้ำนี้แล้วพอดีแล้วพี่นะ
ที่แตงโมใส่นั่นแหม
โอ๊ย
อ่ะ โอเค พี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอ เอ
รู้จักก่อนเอ
เอ หนึ่ง
เอหนึ่งส่วน
เอหนึ่ง รู้จัก
เออีหลี
เออีหลี เอ้า เขากับเมืองเป็นเนาะ
หนึ่งอีหลี
พิมพ์ พิมพ์ จะพาน้องเฮ็ด ถูขี้ไคลแล้วไปอมยังไง <laughs> ไปก่อนครับ สวัสดีครับ